สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame วันนี้อยู่กับปาลักและเกม Legends of Runeterra ครับผม patch ใหม่เข้าฮะ คนต้องอยากเล่นเจ้านี้แน่ๆครับผมคือ Aurelion Sol ครับผม ตัวนี้นี่เรียกว่าอย่างเท่ทั้งร่างแรกกับร่างแปลงนะฮะ อ่ะ เราค่อยพูดถึงความสามารถทีหลัง คอนเซปต์ deck ก่อน deck นี้เป็น deck control ครับ เน้นการ Invoke ครับผม ไม่ว่าจะเป็นเจ้า Behold the Infinity ครับผม จ่ายสอง Burst Invoke แล้วก็มี Lunary Priestess ครับผม จ่ายสามที่สองหนึ่ง In ไท Nightfall แล้ว Invoke ครับ หรือ Solari Priestess ครับผม อันนี้ Daybreak แล้ว Invoke Card Celestial ค่าไล่สี่ ห้า หก นะครับ คือนี้จะเกี่ยวข้องกับการ Invoke ซะเยอะ ซึ่งการ Invoke เนี่ยจะสุ่มมาของมาให้เราทำให้การเล่นในแต่ละตาเนี่ยไม่น่าเบื่อ เพราะว่าเราไม่รู้จะสุ่มได้อะไร บางครั้งก็ได้ของดีแก้สถานการณ์ได้ บางครั้งก็สุ่มมาแล้วอะไรวะเนี่ยทำไมของที่ต้องการไม่มาก็มีนะฮะคอนเซปต์ deck ที่สำคัญที่สุดเลยครับ คือ deck นี้เป็น pure Targon ครับ ไม่มีสัญชาติอื่นอยู่ใน deck เลย เพราะว่าเราต้องการใช้เจ้านี่ฮะ Mountain Scryer ครับผม ตัวนี้บอกว่า Celestial Card ที่เราใช้เนี่ย ค่าร่ายลดลง หนึ่ง แปลว่าถ้าเกิดเราเรียก Invoke มา มันจะถูกลง หนึ่ง mana ครับผม และ Allegiance ครับ Invoke ถ้าเกิดลงมาแล้วการ์ดใบบนสุดของ deck เราเป็น Targon มันจะ Invoke ครับ ซึ่งด้วยความที่มันมี Allegiance Invoke เนี่ยแหละทำให้เราต้องเล่น deck Targon ล้วนนะผม ต้นเกมเราจะใช้วิธีการคือเอาเจ้าพวกแบบ Solari Shieldbearer เนี่ย ยืนขวางไว้ ใช้เจ้านี่ก็ได้ฮะ Messenger Skill ผมจ่ายหนึ่งสับ Messenger ห้าตัวเข้า deck มันคือหมาตัวนี้ เมื่อลงมาครับ จั่วหนึ่งทำทุกอย่างครับเพื่อเอาชีวิตรอดช่วงต้นถึงกลางเกมให้ได้ แทงไว้ครับ ตัวนี้ก็แทงได้ดีนะ ไล่สองในสองสามโอวิมแทงได้ครับ เป็น Targon หมดนะครับ กลางเกมจะมี Dragon มาช่วยบ้างก็คือเจ้า White Flame Protector ผมไล่สี่ได้สี่สี่ฮะ แล้วก็มีนี่ฮะ Resplendent Stellacorn นะผม เป็นตัวที่ลงมาแล้ว heal ally หนึ่งตัว แล้วก็ Nexus สามหน่วยทำให้ deck ช้าๆอย่างเราเนี่ย ไม่ตายซะก่อนนะครับใบนี้ อีกใบครับ Star Shaping ครับผม จ่ายห้า Burst Spell Invoke หาการ์ด Celestial ครับที่ค่าร่ายเจ็ดหรือมากกว่า และ heal ให้กับ Ally หรือ Nexus ห้า ได้ด้วยทำให้เรามีเลือดเยอะขึ้น ยื้อถึงปลายเกมได้ พอปลายเกมครับเรามีของเล่นเต็มเลยไม่ว่าจะเป็น The Infinity Mind Splitter ผมไล่แปดได้แปด แปด ลงมาเราเลือกศัตรูสองตัว เข้า turn turn เริ่มต้น stun พวกมันครับผม เบรกเกมเสิร์ฟก็ได้ แล้วก็มี Sunburst ครับ ไล่หกยิงหกใส่ unit หนึ่งตัว ถ้าเกิดเป็น Daybreak silence ก่อนแล้วค่อยฆ่าที่ค่อยยิงหกนะครับทำให้แบบมีความสามารถหลบหลีกอะไรก็โดนอยู่ดี แต่โดน spell shield ได้นะ กัน spell shield กันวันนี้ได้นะ จะไป silence ก่อนไม่ได้ โอเค แล้วก็ ปิดฉากเลยครับ Aurelion Sol ผม ใบนี้คือไล่สิบได้สิบสิบลงมาแล้ว Invoke การ์ด Celestial ค่าไล่เจ็ดหรือมากกว่า เริ่มต้น turn ครับ สร้างการ์ด Celestial แบบ random ขึ้นมาในมือหนึ่งใบ ซึ่งถ้าเกิดเป็นลงมาได้เนี่ย มันโคตรจะ value แล้วครับ แก้ยากมาก ถ้าใบนี้ level up ตอน play ก็ invoke เหมือนเดิม แต่ตอนเริ่ม turn นะผม สร้างการ์ด Celestial แบบ random มาในมือหนึ่งใบ การ์ด Celestial ทุกใบของเราโคค่าร่ายศูนย์นะผม การ์ดที่เราเสกออกมาทั้งหลายที่ invoke มาครับ ร่ายศูนย์หมด โคตรคุ้มเลย โอเค อธิบายเยอะแล้ว ไปดูดีกว่าว่าเวลาจริงๆเป็นยังไงครับผม ตอนที่เล่น Invoke ครับ เก็บอะไรไว้บ้าง พอได้
Only a fool would enter battle unprepared.
ทางนู้นน่าจะเป็นแบบ aggro เต็มสูบครับผม ตายก่อนไหม
Darkness hides my path.
โอ้ โห aggro จ๋าๆ
It's our time!
ออนวอน
Daylight warms the heart and lights the way. Night flowers upon my blade.
พาร์ทไป
Temperamental as the moonlight.
น็อกเทิร์นโอ้เล่นเยอะ เข้ามาอีกสี่เหลือสิบสองครับผม ขออีกที
Sunlight guide you, my brethren.
โอเค
Only a fool would enter battle unprepared.
มีอะไรแก้ไหม มีอะไรแก้ไหม แอค โคตรแอคโกรเลยวะ
For truth.
ไล่ไหม ถ้าไล่เราจะไล่สองพี่น้องลงไป
Forgive me, whatever the cost. Believe or burn.
เข้ามาอีกห้าเหรอ
We will be free. The light of my star warms the heavens.
มีอะไรแก้ไปนี้ไหม
Bless the faithful and fear the heretics.
โอเค หาของหน่อย
I know these paths well.
One candle for every soul.
บ้าจริง
The small must know when to fight.
แล้วก็เคลียร์ได้ตัวหนึ่ง ลากนี่มาฆ่า
Evening glows!
ตีเข้าไปฮะ เป็นสิบเอ็ด อินโวครับผม
Calm mind and open heart greet the night.
มา เขาจะตีเลยไหม หรือเขาจะไล่ก่อน ลบพลังไว้ สตันสองนี่ไป เคลียร์ไปดีกว่า อย่าเก็บไว้เลย
Impossible. Light flickers.
Witness divinity!
อยู่ขึ้นมาเล็กน้อยครับผม เหลือเจ็ด ขอดีๆหน่อย
The mountain speaks to those who listen.
หึอะไรวะ อู้
I've become who I was always meant to be.
มา ใครจะตายก่อนกัน เฮ้ย
Unseen, unheard.
เหลือห้า
Forgive me.
โอเค มาเคลียร์กันนะ อันนี้เข้าสี่ เข้าสี่แน่นอน
Is this what you seek?
สี่ห้าหก
You are misguided.
Exercise caution.
ก็จะเหลือหนึ่งถูกปะบล็อก
Shining softly.
หาด้วยก่อน
They forced us to choose death or the blade.
โอเค ดูซิจะมีอะไรมาให้เราไหม มีวะเฮ้ย อืม
Daylight star will rule the skies.
เอาละ
As though day and night are not equal.
สองสามสี่ห้า
What did the stars reveal, Mother Moon?
หก ใครก้นหนาสุด
Follow the path.
Hearts unshackled.
ตี จบแล้วครับ ตอนนี้เล่นเด็กโซอินโวครับผม เจอกับ เลโอน่า แล้วก็ไดอาน่าครับ ออกสองใบ มีมิเนียนไว้ยันช่วงต้นเกมได้สำคัญนะครับ
We were peaceful once. It's our time!
เต็มๆก็สอง damage ไอเนี่ยเก่ง ไป มีวะเฮ้ย
Unyielding light!
พาร์ทเลยถ้าอย่างงี้ ตีเปล่า
We will not suffer unbelievers.
They will not escape punishment.
นายมีเราก็มี
You trespass on sacred lands, unbeliever! You know not the meaning of sacred.
ชอบวิธีการเล่นของเขาอะ
Forgive me.
ยังยังมี invoke มี invoke ไป มังกรตัวใหญ่ๆ ไม่มีอะไรป้องกันนะฮะ แต่ก็น่าเสี่ยง
Burn away doubt!
หรือเปล่า นี่น่าเสี่ยงกว่า ตีไปสองอ่ะ
Fall, heretic! You leave me no recourse.
อืม แลกกันไปครับ ไดอาน่า มาแล้ว
Chosen of the moon.
Chosen of cowards and blasphemers!
วาย
Night flowers upon my blade.
The promise of a new moon upon you, Gloom Tender.
ทำยังไงดีคราวนี้ อ่ะ ตีมามันต้องมีคนตายบ้างเหรอวะ
Arise in our time of need.
โอเค โดนลากไปฆ่าหนึ่งหนึ่งตัวแน่ๆ เอ้า ไม่ตีว่ะ เข้ามาถ้างั้นอ่ะ แปลกดี หาของก่อน Nightfall
Calm mind and open heart greet the night.
นี่ได้อยู่ หาของกันใหญ่
Bask in her radiant blessing.
I
Thunder on the horizon.
ไป ดูว่าของใครจะแน่ครับ ตีเลยเปล่า จัดไป มา
For truth.
ใช้นั่นไปนะ ไม่จำเป็นต้องรีบครับ เด็กเราเด็กช้าอยู่แล้ว โอเค ฆ่าใครก่อนดี ก้นสองไม่น่ากลัว อันนี้น่ากลัวกว่า อ่ะ ตานาย
Daylight star will rule the skies.
โห ได้ของดีนี่หว่า แม่มานาไม่พอ
What did the stars reveal, Mother Moon? Scorching light! Speak truth! Change is coming!
มันต้องตายสองตัวแล้วว่า
Witness divinity!
โอเค
We will resist.
No mercy for heretics.
เอาคืนบ้างครับ เก้า
Whatever the cost.
เข้ามาหก เธอหน้าตีไม่ได้ละ
My faith protects me.
ฮิวต้องฮิวอะไรก่อนเหรอ โอ้มันฮิวสองอันเลยว่ะเจ๋งดี สิบมานา ชนะเลยครับลงใบนี้ไป ประมาณนี้ครับ
Victory today, freedom tomorrow.